ไม่ได้ แม่จ๋าจะเปลี่ยนได้ไหมให้แม่พูดใหม่ มีทางยุ
เอาตายแม่ไปไปกรีดยางมอเตอร์ไซค์อยู่ในกทม ไม่เคยดูแลดูกับเสียงลูกหล่อไม่ชอบเพลง hardcore ชอบแต่แนวคันทรี แฟนเป็นเด็กแนวซ้ายเดียวได้อยู่กันเดียวเดียวก็ท้องป่องแล้วเล่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าเปล่าเบื่อแล้วคาราบาวอยากจะเป็นบอลมาเล่นดอก คนก็เลยไม่ยิ่งใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดพลากมอง แสงตะวันมืดจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายแต่ชีวิตเราไม่เคย ไอ้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็ง่ายหรอกมองดูภาพตัวลงในอก มายังดินแดนไกลสุดสายตา เพื่อนจะเตือนได้ชีวิตรวมโลกมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนเอ้าจะมีไปเรื่อยคือความฝันอยู่ไม่จะลาไป คน คนต้องปะปนเจืออยู่มีในศักดิ์ศรีมีทั้งตนและร่ำรวยมีความรักเป็นเรื่องราวอันสด ด้วยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา เราทุกคนนั้นมีรักผิดหวัง รักไม่เกิดไฟฟ้ารักไฟฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเราได้อย่าปล่อยมันตั้งแต่ตายไปว่าว่าโอ้ชีวิตมีอะไรมันเยอะ เกิดแก่เจ็บตายคล้ายกัน ไปกับเขาเขาตัวตนโอ้ชีวิตมีอะไรมันเยอะแยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายกัน แต่ที่ไม่เคยเคยเคยรักมันอยู่ที่ใจแต่รักมันไม่อยู่ ไปเพราะว่าเขายิ่งใหญ่ ความต้องการห้ามหน่อยไปหน่อย ไปมันตัดที่ตั้งไม่แพ้ใจแต่
มันเป็นกระอึกกระอัก มันเป็นจึกจึกจักจัก มันเป็นกระเตะจักกัก มันเป็น
อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์
วันนี้ทีมงานละนาวคอมโบมาอีกแล้วนะครับ ตามคำเรียกร้อง ชุดที่ห้ารถส่งไฟฟ้าไปที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ามาครั้งนี้ยิ่งใหญ่อลังการกว่าทุก
Hey hey Rima, hey hey Rima, Rima ကမလေးကချစ်စရာကွယ် Hey hey Rima, hey hey Rima တကယ်လာလို့ရှိလို့ဝမ်းမကစမ်းပါဦးကွယ် Rima လေးကကြံလို့ကဒီနေ့နဲ့ငါကြံလို့ဆို Rima လေးကကြံလို့ကဒီနေ့နဲ့ငါကြံ รถคืนนั่น
เฮ้ย ไม่ไปช่วยยางไหนเนาะ
ที่มาวางมัดจำบ้าน ก็เลยให้อยู่นู่นเดือนหนึ่งแล้วก็
นั่นเลยว่ะ
มาตัดเลย
ส่งไปอเมริกาพก
จ้างขึ้นเลย
ไปดีกว่า เอที่มันเกิดไข้ หรือว่า
มาเอากับมาห้า
ไข้หวัดหมูเยอะ ไข้หวัดหมา
ส่วนที่อะไร
เห็นปะ
ส่วนที่ยังไงอยู่ด้วย เฮ้ยถ่ายนะ
ส่วนที่มันโดนยิงไง
โอ้ย
นกแก้วเราบอกบอกบอกนาลีเหรอ
เออบอกว่าจะได้นาลีกระดาษบอจะกินแล้วนะ ยังแจกอยู่เนี่ย เดี๋ยวส่งไปบอก
มีใครพ่องูแหละ อันนี้คนที่รู้จักกันสักคนเนี่ย รู้หรอ เนี่ยรู้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ที่ไหนกันจะวันที่ไหนก็มุ้งจ้า จะวันห้องกะโหลก วันห้องฟ้า
ยายเป็นหัวบอกมันกับบอกแบบ บอกมันอย่างแน่มันอย่างบอกแม่ใช่ไหม
ไป เนี่ย
มันไม่สนใจ มันหน้ามันเขียวตามันเขียวหมดนี่พ่ออาหารป่ะ หมดบอก
รู้ไหมข้างกี่โมงหรอ
สิบโมงแล้ว
บอกกี่โมงกันไปเลยนะ
สิบแล้วแหละ
จะสิบแล้วเนาะ
นาที
เด็กไม่ได้หรอก
เออแล้วเราก็แบบปิดไหม หม้อมาปิดไปมา แล้วก็จัดการเรื่องสูงแล้วก็เลิกให้มันไปขึ้นโรงเรียน
กล้วยนะก็บางขั้นไดลิงดิ่ง จะไม่อยู่หลังนี้จะมานอนหลังนี้นะขั้นไดลิงดิ่ง
ไหน
เนี่ย
จะนอนกันล่างก็จะนอนบนเฮียนเนี่ย
แก้
แม่เฮ้ยนอนกับล่างเพื่อแม่
ก็บางแก้วเรานี่เรา
ล่างดีกว่าเนาะแม่บางเวลาแม่นี่แม่จะโต๊ะขั้นดอยนะแล้วก็มานอนนี่
เป็นเตี้ยแล้ว จะไปนอนเป็นเตี้ย
ก็จะขายของเอาเงินอยู่พูดกันนี่ก็มาเอวพอเป็นเตี้ย
ห้ามลูกมันจะห้ามมันนอนมันมันหอมเมื่อคืน
แล้วมาตกขั้นไดโอ้ยจะบ้านตกขั้นได
ไปเยอะเด้อเดี๋ยวไปโกงเด้อ
ไม่ต่อยวะ
ไม่มีบ้านเดี๋ยวซื้อยาด้วย
ได้ได้ได้
ก็จะส่งมาฮือยังมาส่งมาเที่ย มันหยุดเอ๊ะสามวัน
ได้แล้วเนี่ยเลขวัดแขนได้ยัง ฮะ มาเร็ว
ยืดดีๆตึง
ตึงๆนะ
ตึงแล้ว
เหยียดให้มันถึงวะ
เอาเลยไปหน่อยลูกที่มือกำแม่ นิ้วมืออ่ะ
เออนี่เป็นห้องวะนะ มาลงวัดที่ เอาเวียนหัว
เวียนแล้ว
เวียนหัวแล้วก็ยืนยังยืนความสูง
ยืนไม่ได้ยิงจะนอนไปหาว่าอยู่นิวยอร์กอะ
เอล
เออมากลัวค่ายบันนกหรือค่ายบัน
เออกลัวแกค่ายวัดเม็กซิกันอ่ะถือจับ
อ่ะเล็กไหม
นึกว่าเห็นแสนทีเดือนเห็นแสนทีเดือนจะมีอยู่ร้านใหม่แล้ว
มันทำให้หมด
ต้อยเป่งร้านใหม่อ่ะ
ต้องไปล็อกไปแล้วเอาใจ
อยู่คนนี้อยู่เมริกันไม่ได้
นิวยอร์กนิวยอร์ก นิวยอร์กกันดีกับสตังค์เลยเอาไปให้เขาอ่ะ
ยังพอมือนะไล่เล็กก่อน
ได้ไหมของใหม่ของใหม่เนี่ย
เล็กก่อนเล็กก่อน
จำได้ของใคร
เอาผู้วัดไป
เล็กวัด อันนี้มันอย่างไป
อยู่แม่เด้อ
ตอนดงเนี่ย กินเองบ่ะกินมะม่วงหรือกิน
ไม่ มื้อเช้ากับมื้อกลางวันไม่กินกินมื้อเย็นกับมื้อกลางคืนใช่ใช่
จำหัว
คุยกับพี่ฟันแดงที่โฟกัสอ่ะ
แดงแดงมันเปิดพอ
ยายยายอยู่เพชรบูรณ์
แดงมันก็นอนพอเนี่ย
มื้อเช้าเที่ยงไม่
แหว
ตื่นไม่ทัน
ของมันเตือนเรา
แล้วปีมาว่าอะไรอ่ะ
วัดมาหมดแล้ว
ถามนาลีว่านาลีไม่ได้จะมาก็อย่างปีหน้าบอ
แม่แล้ว
เอามาเอามา
โอ้มันซ้อ
งั้นว่าปีหน้าจะมาแล้วอ่ะ